ว่าไง
เอา ตูนผู้รอดจะตั้งใจเรียนกอล์ฟทุกวัน
ใช่ แล้วบัคจะตั้งใจไหม ฮะ ตั้งใจเปล่า บัคจะได้ชุดกอล์ฟอันใหม่แล้วนะ
บักจะไม่ขี้เกียจใช่ไหม
พี่ขี้เกียจ
ตูนจะตั้งใจหรือเปล่าที่
ตั้งใจ
ตุนจะไม่ดื้อใช่ไหม
ทุกวันเปล่า yes โอเค พี่กายว่าไง
ตั้งใจอะ
ตั้งใจกินข้าวมันไก่เหรอ หรือตั้งใจทำอะไร
ตีกอล์ฟอะ
ทุกวันไหม โอเค อ้าว คุณสองคน ตั้งใจทำอะไรคะ มาที่นี่
สงสัยตั้งใจกินข้าวมันไก่ครับ
มาเล่น
โอ้โห เฮ้ย
แล้วก็ตั้งใจเล่นครับ
หุย
สองคนนี้ตั้งใจเล่นครับโอ้ยก็เหมือนกันนั่นแหละเล่นมั่ว
เร็วตั้งใจทำอะไรเร็ว ตอบ เร็ว อ้าว
ข้าว
ตั้งใจกินข้าว แล้วอะไรอีก
แล้วก็ติดตั้งใจก่อน
ตั้งใจทุกวันไหมกอล์ฟอ่ะ
ทุกวัน
ทุกวัน โอเค แล้วป้าให้ดูรูปเด็กแอฟริกาแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
สงสาร
สงสาร แล้วก็พวกเรารู้แล้วใช่ไหมว่าพวกเราต้องกินข้าวไม่เหลือ นะ โอเค ธรรมะ ตั้งใจไหม
ตั้งใจ
ตั้งใจทำอะไรเอ่ย
ทุกอย่างเลย
เช่น ตีกอล์ฟ กินข้าวให้หมด
ป้าแม่
ใช่ไหม
น้ำหมดแล้ว
อ่าฮะ น้ำมีของกินที่นี่เยอะ ไม่มีวันหมด ประเดี๋ยวไปซ้อมกันคนละถาดแล้วเข้า TrackMan นะ แล้วก็แข่งกับโปรมาร์ค โอเคไหม
อยากดู
สู้ๆนะ
หนังก่อนสักแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวจบตอนนี้แล้วออกเลยนะ แล้วไม่ลีลานะ ต้องรู้เวลา โอเค